นะ น้องเพชรไม่พร้อมน้องเพชรกลัว เอาเป็นว่าพร้อมดีกว่าเนาะ
ขอเสียงคนมีความสุขกันหน่อยแล้ว
สุดยอด ปิดประกาศ ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่น้ำรักหรืออ้าวเดี๋ยว หนึ่งหยุดก่อนจ้ะ เดี๋ยวน้องเพชรก็คิดเดี๋ยวแม่นะจ๊ะน้องเพชรก็คิดว่าน้องเพชรผิดเอง สรุปคนที่ลวนไม่ใช่ลูกชายแม่ คนเปิดเพลงพ่อน้องเพชรเองเอาขอเสียงเดี๋ยว แม่น้องเพชรอยู่ไหนเนี่ย แม่อยู่ไหน แม่เทรนให้ดีหน่อยนะคนเนี้ยนะเวลาเปิดเพลงเนี่ยนะมันต้องแบบมันต้องเป๊ะกว่านี้นะครั้งหน้า
อันนี้ไม่เป๊ะนะ
นี่ไม่เป๊ะนะ
นี่ไม่รู้จะขึ้นตรงไหมเนี่ยทีเนี้ย
นี่เลยไม่รู้เลยว่าจะขึ้นตรงไหนเอาเป็นว่า ขึ้นตรงไหนก็เอาตรงนั้นเลยจ้ะ